Uh, elephant because we don't allow elephant like this one. You guys can be a, a bit far, yeah. One and a half year. Yeah, one year now. Because she might need the space to play, yeah, be a bit far. <laughs>
เล่นอะไรคนเดียวนะ ไปละ ไปไกลนะ อยู่ไกลๆหน่อย มาดึงนมต่อนะดูดิ ดูเพื่อนๆเนาะ อืมเพื่อนฝรั่งก็มาดูกันเนาะ ก็ชมวันนี้เป็น full day แล้วเนาะเพื่อน มาแค่รอบเดียวเนาะแต่ว่า มารอบเดียวแต่นานหน่อย นี่ดูดิ ชอบเลยอย่างเงี้ย เพื่อนชอบกันเลย อืม ถึงแล้ว นั่งแล้วก็ลุก อืมโตแล้วนะดูดิ ตัวใหญ่ขนาดนี้จะดื่มนมดีกว่า ธรรมดาซะที่ไหนไอ้ อืมไม่รู้ว่าใหญ่เลย ไม่เคยเห็นมันดื่มนมเนาะเพื่อมาไกล แล้วคนมาหลายๆประเทศเนาะ ได้ดูกันก็โชคดีแล้วที่ได้ดูเนาะ แบบ เขาบางคนได้ดูกัน เขา บางคนเนาะ ได้ดูกันนี่แบบ คือมีความสุขกันนะ ยังไงก็ขออภัยด้วยไม่ได้พูดอันนั้นนะ ผมพูดติดๆขัดๆมาว่าผมกินอันนี้นะ ที่น้องทรายกินเนี่ย มันหวานจริงว่ะ <laughs> อะไรมันก็เหมือนกับอ้อยนั่นแหละเนาะเพื่อนๆน้ำเวอยู่นู่นนะเดี๋ยวน้ำเหมยอยู่นู่น ดู ไกลๆ น้ำเหมยอยู่นู่นเนาะ มันก็เพื่อนๆก็ร้อนเนี่ยเนาะไปลุกลงแดดกัน เดี๋ยววันนี้ก็ดูกันที่หยดใหญ่เลยเพื่อนๆคนนี้ เราใส่ดื่มนมแล้วคลิกเลยเลย ลงทุนดื่มนมต่อ ไม่ใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้อิ่มแล้วนะ เมื่อกี้ไม่มีแบบน้ำหมายน้ำน้ำหมายขออภัยครับ ไม่มีน้ำเหมยเนาะลงเล่นด้วยถ้ามีน้ำเหมยลงเล่นด้วยดิ น่าจะเล่นนานวันนี้เนาะแต่ว่าก็อากาศมันก็ร้อนแล้วเนี่ยเจอสิบเอ็ดนาฬิกาแล้วดูดิ ประมาณนี้นะโดยที่ขึ้นมา นี่ค่อยขาค่อย กินไปแล้วยังไงก็ เพื่อนเอ้ยนางแล้ว ดูดิ ว่าจะจบคลิปที่เท่านี้เลยก็ให้ดูเพื่อนๆนิดหน่อย ดู <laughs> นอนไปเลยเลย นอนปุ๋ยเลยนอนหลับปุ๋ยเลยดิ นี่ <laughs> ตัวอ้วนกันเลยเกินลุกไม่ไหวแล้ว นี่ เออ เอ๊ะที่ตัวลงไปเลย น้องที่ตัวลงไปเลย <laughs> เป็นตดด้วยเฮ้ย เอ๊ะดำมากเลย เอ๊ะ โอ้ตัวมันเหม็นมาถึงนี้เลยโอ้ลูกพี่กู ยังไงก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายครับ